สมองเฮ้ยสมองเรา
แล้วเออสั้น
ตีตัวเองเนาะ
อ่าเราสั่น
ที่นี่นี่นี่สั้นจังซี่นี่นี่
อืม
สั่น
แล้วก็หัวนี่มุงใส่กกเสานี่
เรานอนกับเรานอน
อืม
ลูกกับพ่อนอนกับแม่เนาะ
อืม นอนเบิ่งเรานอนเบิ่งเรายันเราไปคือแล้วคือเจ้านี่แล้ว
อ่า นอนเบิ่งเราอืม
คือแม่เจ้านอนเบิ่งเขาเจ้านี่เออ
นอนหักษาเจ้านี่ เออ เนาะ
นั่นแหละแม่น
แบบนั้นเด้อเข้าใจเด้อ
เข้าใจ
อ่า
อืม
เนาะ เบิ่งคือฉี่เมื่อยๆมือนี่
อืม
ฮึ
บ่ได้เมื่อย
บ่เมื่อย
จะได้เงินถ่ายแก่
ได้เงินอีกแล้วค่อยมาอย่างดีบาทนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> ค่อยให้ได้ค่อยนั่นแหละค่อยค่อยบ่ได้พูดแต่ว่าค่อยให้ได้ได้
ให้ให้ ให้ก็ผูกอ่ะผูก
เออ
อืม
ค่อยให้ค่อยให้ได้บ่ค่อยบ่ผูกค่อยให้ก็ได้บ่ค่อยกะ
ผูกนะเอาเผื่อผูกแก
โหมันหลายเส้นเลยนะในแคนนะนะ
ผูกนะผูกแล้วได้สิ่งไง
เส้นแหล่ก็มีนะ
นะ เจ้าผูกเจ้าไปพ่อได้บืน
เอา
เอาให้ผูกให้บ่
เอาผูกกับผูกเอา
ผูกแล้วพังความอ้ายเด้อ
เออ
อ่าผูกให้
บ่ใส่เงินได้บ่
ไม่ใช้เงินก็ได้
อ่า
เออบ่ใส่เงินก็ได้กินนี่บ่อยากให้ใส่เงิน
<laughs> ไม่ใส่ก็ได้
เจ้ามีเงินนะ
เออโอ
เออ
เออ้เพิ่นฮู้อยู่เนาะ
ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิผูกให้จ้ะ
มีแต่ผูก ให้อวยพรนะ
มีได้ตะเกียบเห็นจะไพ่เต็มถุงใหญ่ชื่อ
อืม
บ่แม่นบ่
เขาน่ะ เนี่ย
อืม
โอ้อันนั้นก็เงินไม่แถวซ้อนอันนั้นก็
แม่น
เออ
<laughs> ถือให้
อาจารย์ยังมาพี่บ่
ถือให้แล้ว
เบิ่งเบิ่งสิเข้าไปผูกให้บ่เป็นหยัง
อ่า อ่าไปผูกไปเพิ่นไป
อ่าไปไปเอา
โอ้ย
ให้เดินทางปลอดภัยเนาะ อ่าเป้าหนับจวดจวดโดดอันนี้
โอ้มืดแท้นี่ตุ
จะขยันไปเหรอ
ค่อย
<laughs>
เอามาเลย
ยัง ข่อยนับซื้อข่อยนับแล้วก็ข่อยย่านเงินข่อยเฮีย
กับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ตู้คำปันสุขก็ได้เดินทางมา อ่าเฮือนน้องมะนาวเนาะอ่าก็มา อ่ายินดีกับเพิ่นเนาะหรือว่ามาอ่าอวยพรอวยไส้เพิ่นเนาะว่าพรุ่งนี้ เพิ่นก็จะได้เดินทางไปประเทศไทยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าไปกับสาวกึมคือเก่าพี่น้องเอ๋ยไป อ่ารักษาตัวเนาะอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าไปอยู่เฮือนเมน้องเมจิน่าคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะก็มาให้กำลังใจเพิ่นเนาะแล้วก็มา ยินดีน้ำเพิ่นพี่น้องเอ๋ยอ่ามา ให้อวยพรอวยไส้เพิ่นเนาะไปให้ ปลอดภัยแล้วก็อ่า ให้หายให้เศร้าบัดนี้เนาะอ่าก็บ่ให้คือเก่าพี่น้องเอ๋ยไปมันก็ค่ำมืดเลยเนาะเพื่อไม่เสียเวลามันก็สิมืดสิค่ำเลยตู้ค่ำกับพามืออาบน้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะหนาวซ้ำเดี๋ยวอาบบ่ได้อีกแล้ว อ่ะก่อนเข้าไปก็ฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตู้คำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นจังไดน้องมะนาวอยู่เทิงเดี๋ยวอยู่ใส่ไปขึ้นไปหาน้องมะนาวพร้อมๆกันกับตู้คำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมาก็อยู่ที่อ่าเฮือนน้องมะนาวเนาะภาคทางพี่น้องเอ้ยอ่ะก็มาในช่วงแรงๆเนาะก็มาให้กำลังใจน้องมะนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาอวยพรอวยใจให้เพิ่นไปอ่าปลอดภัยไปบัดนี้ก็กลับมาให้หายให้เศร้าให้เป็นคนดีให้เป็นคนปกติเนาะพี่น้องเนาะอ่ะทางทีมงานเฮาก็ได้มาแต่บ้านน้องอ่าน้ำคิงพี่น้องเอ้ยอ่ามาแต่บ้านน้องน้ำคิงเนาะก็พาน้องเพิ่นไปแปลงโสม <laughs> อ่าซื้อเครื่องอุปกรณ์ให้น้องเพิ่นเนาะตามในคลิปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็ได้ลบคลิปเพราะว่าอย่ามันแบบว่ามาทบทวนเบิ่งแล้วมันบ่เหมาะสมบ่งามเนาะพี่น้องเนาะอ่าน้องเพิ่นมีโรคแบบทางเฮาก็ลืมพิจารณาเบิ่งคักๆเนาะดังใครแน่แต่ว่ามันบ่ดังคลิปยังบ่แตกไปทางไกลเนาะอ่ายังหลายทีมงานยังบ่ได้เข้ามาเนาะมีแต่ทีมงานทางเฮาก็เลยลบคลิปออกแล้วก็สิไปเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งฟังกันใหม่เนาะเพิ่นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นโรคอ่าบกพร่องกับพ่อกับแม่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าโรคคำผ้าอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นก็แล้วแล้วก็แล้วไปอ่ะคือมื้อนี้ก็ตัดมาเว้าเรื่องน้องเต้าต่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าน้องมะนาวอ่าเอ่อมื้อวันที่ยี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางสาวกึมนี่สิอ่าไปก่อนวันที่อ่าสิบแปดไปเลยวันที่สิบเก้าเพิ่นน่ะเนาะแต่ว่าสาวกึมสิไปวันที่สิบแปดพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าไปเพื่อเฮ็ดหนังสือเนาะหรือว่าเฮ็ดเอกสารข้ามไปฟังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกับประมาณมื้อนึงประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยไปเราก็สิเข้าไปหาทางน้องมะนาวเนาะและก็ทีมงานกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ทางตู้เด่นก็กำลังมาพี่น้องจักเฮ็ดหยังเนาะงึงงับอยู่เอาสบายเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้คืองึงงักอยู่
รถเบิดน้ำมันมาฮอดรถเบิดน้ำมัน
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะอืม
แม่นคัก
เอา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 บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยอ่ะลมหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
หนาวอีหลี
ต้มน้ำอาบอีกแล้วข่อยมื้อนี้
ต้มบ่
แม่นตู้เอ้ยบ่ได้บ่ได้หนาวให้เย็น
บรรยากาศเย็นๆเนาะ
แม่นเย็นเย็นป้าเสียงหัวน้องเพิ่นบ่น่ะ
เสียงหัว
ป้าเพิ่นเฮ็ดหยังนี่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นดีใจเพิ่นสิได้ไป
ไปไทย
ไปไทยบ่มื้ออื่น
อ่ามื้ออื่นเพิ่นแม่นแม่นเนาะตู้เนาะไปจะขึ้นไปเบิ่งกันเลยเนาะเจ้าเปิดแล้วบ่กล่องน่ะ
โดยๆยังอยู่ยังอยู่ตุ
อ่ะโอเคเข้าไปกันเด้อ
โดยโดย
อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยไปเราก็มาแสดงความยินดีนำเพิ่นเพิ่นไปไทยมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอืมจังใดก็ได้อ่าสบายดีเด้อเนาะเห็นเห็นเห็นเนาะอืมเอาสบายดีเนาะเคยไล่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจเพิ่นคือกันเพิ่นสิเดินทางเนาะมื้ออื่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นว่าว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปไทย
แม่นแม่นแม่นมื้ออื่นโดยโดยว่ามันใกล้หมอนัดเด้เด้อ่าทางเฮาก็มาให้กำลังใจเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยอย่างนึงได้คิดฮอดคิดถึงเพิ่นละบัดนี้เนาะอ่ามันก็สิค่ำมืดเลยเนาะไปขึ้นไปเลยไป อ่ะสบายดีตู้
เอาสบายดีสบายดีตู้โอ้ตาข่อยลายได้
อ๋อลายบ่ข่อยคือกันตู้
ขับรถบนมือ
อืมแม่น
เอ้าสบาย
เมื่อย
อ่ะสบายดีเนาะสบายดีทีมงาน
ดีเด้อสบายดีโดยโดยโดยสบายดี โดย
อ่ะมื้อนี้ก็
ตาข่อยลายเพิ่นไปนอน
ตาลาย
มาให้กำลังใจ
บ่ตื่นยังสิว่าตาข่อยลายอยู่
โดย
เนาะ
ลมพัดตาเด้
โดย
มาแล้วมาโพสต์อีกได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเพิ่นลงเพจก่อนเจ้ายังกินนี่เอาลง ยูทูบกัน
เจ้าว่ายังเว้าเว้าให้ฟังดู
ว่าว่าตาลาย
ตาลายตาลาย
นอนเบิดมือนอนอยู่ห้านเสากึมหลังจากที่ว่าพาน้องอ่า
น้องน้องน้องน้ำคิง
น้ำขิงมาซื้อเครื่องรถรับ
อืม รับให้น้องเลย
รับ บัดนี้อีกอย่างข้างหลังแง่เพิ่นเลยว่าข่อยถ่ายอยู่ห้านเด้อว่ะ
อืม
ตื่นมาไปโพสต์ลงเพจว่าทิ่มเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่ามีแต่ข่อยสิมากอกแล้วนี่เกอะหัวคนเนาะพี่น้องเนาะ
หยอกเพิ่นหยอกเพิ่นพี่น้องเลย
อ่ายอมพี่น้อง
อ่ากระพด
แต่ว่าเรื่องอ่าน้องน้ำขิงตัวที่ได้แจ้งไปเลยเด้อในคลิปเด้อ
แจ้งนะบ่ตุ
บ่
เจ้าก็ต้องแจ้งนำเด้อ
แจ้งคือกันคอยก็แจ้งแล้วเมื่อกี้คอยเว้า
โดย
อ่าแจ้งเลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตในอนาคต
แล้วตุ แม่น เรื่อง อ่าแม่น
แม่
ไม่แต่ว่าเขาไปทายสนาเขาก็สิเซฟน้อง
เซฟแบบใหม่เนาะถือว่าเฮาก็
คลิปลบไปเลยบ่
ลบบ่แล้วตุ
ลบบ่ล่ะลบบ่ล่ะ
ลบไปเลยบ่
ถือว่าเฮาแบบว่าเฮาเฮาก็ลืมคิดเนาะพอเฮามาทบทวนเบิ่งเฮ้ยมันบ่แม่นแล้ว
แม่ แบบว่าผมแม่นว่าลืมคิดหูเท่าบ่ถึงการ
อ่าแม่นแม่น
เนาะ
โดย
เรื่องความเป็นห่วงหลาย
แม่นเป็นห่วงลาย
เป็นห่วงหลายเลย
ก็เลยลืมคิดคนนั้นบ่ฮู้
แม่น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 
เจ้าบ่ถึงการคือเจ้าว่าแหละตัวเองเนาะ
แม่นแม่น
ป้าเฮาก็ได้เนาะแต่ก็ เอาใหม่เนาะ
ไม่
อ่าไป
ไปกันนะ
ทำไมบ่
เซฟน้องเพิ่นใหม่โดย
เอาเป็นอย่างเนาะ
แน่น
บ่เป็นหยัง
อ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
า
แต่ก็ดีใจดีใจ
คนเฮามันมีแนวผิดพลาดได้เนาะ
ที่ว่าเฮาได้ซอยน้องเพิ่นแล้วเนาะอ่าเป็นสะพานบุญในทางผู้ใหญ่ก็เรียบร้อยแล้ว
โดย
อื
อ่า
ม
ไปขึ้นเทิงมานี่
ขึ้นเลยบ่
แม่น
ไปน้ำหนาแล้วแหละ
ไปมันสิค่ำมืดเนาะ
สิค่ำสิมืดเลยเนาะ
แม่นก็สิต้มอาบน้ำอาบอีกแน่ตัวเอ้ยมันเมื่อนี่มันหนาวแฮง
เอ อ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย
อ่า
ต่อเกือบก่อน
แล้วบ่
โอ้แมวเรางามดีนี่
มันยังงาม
อ๋อสบายดีเด้อแม่เด้อ พาเถอะเนาะ
อ่ะ สบายดีเด้อน้องมะนาว
คำคำแรงแรง อ่า
อ่านั่งนี่ก่อนมาเด้อ
โอ้ ทางนี้เห็ดกินอย่างนี้นี่เนาะ
ไปน้ำบ่มืออื่นหรือว่าบ่ได้ไป
ต้นน้ำฮ้อนให้น้องเต้าบ่ โอ้ต้นฮ้อนให้แม่
ถ้ากึ่มเพิ่นมา
เอาเอาเอาซะเนาะ
เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่
ได้มาเช้านี้ไปเพื่อนดุ้งผมก็ได้
เจ้าบ่อยู่
อืม
ถามอีกก่อนให้ถามให้แน่ใจอีกเทื่อนึงก่อน ให้ทางสุมเฮาพาน้องเพิ่นไปบ่รักษาบ่
ไปก็ไปเท่านั้นได้เนาะ
เลย
อันนั้นแหละถามให้แน่
อ่า
<laughs> แม่น
ใจได้ผู้ปกครองกับแม่
ถ้าไม่แน่ใจ
อ่ายันว่ามีทางอื่นเพิ่นสิพาไป
อืม
โอ้มี
อ่าก็เฮาเดี๋ยวเฮาสิรับผิดชอบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเนาะทุกเดือนเฮาสิมีงบอยู่แล้วเรื่องยาเรื่องหยังน้องเพิ่นเฮาไปเบิ่งพฤติกรรมเพิ่นถ้าเพิ่นข้ามข้ามไปแล้ว
แม่น แม่น
เพิ่นมีท่าทางที่ดีขึ้นเฮาก็สิ ให้เพิ่นอยู่พุ่นในระยะที่ว่า
รักษาที่พุ่น
ปรับปรุงสมองเพิ่น
แม่น
เนาะ ปรับปรุงการวางตัวของเพิ่นการไปการมาของเพิ่น
แม่น
อ่าคำมันดีขึ้นแม่ก็พร้อมที่ให้อยู่พุ่นเนาะ
แม่นมันแน่นอนลูกดีลูกสาวเนาะว่าอืม
อ่า
เช้าแล้วเนาะ
แม่ถ้าต้องถามผู้เป็นแม่ผู้ปกครอง
แม่น
โดย
เพิ่นนี่เป็นผู้ปกครองเนาะแม่เพิ่นอ่า
แม่น
กินยาหมูก้อนเดี๋ยวสิมาแจ้งบอกเจ้าฮู้บ่น้องสาขอยพาไปพอไปเช้านี่นะปากเรียบร้อย
เช้าแล้ว
ปากเข้าห้องน้ำเองอีก
<laughs> กินข้าวเองให้เออแต่งหน้าแต่งตา
ลุกมากินข้าวเอง มาแต่งหน้าอีกบาทนี้
แม่เราให้เนาะ
แม่แล้วจนให้
ให้เนาะ
นบมือจะก็จะก็
เราบ่เคยเห็นดิ อืมเพราะว่า
เราว่าเราได้ลูกเราคืน
อาการสองสามมื้อเนาะ
ว่าขอโทษน้ำ
สองมื้อเนาะลูก
สองมื้อ
ว่าขอโทษเนาะจาก
ขี่เทปบอล
พี จากพีกับกลายเป็นคนได้คือเก่าเราอะแม่เราว่านะ
อื ม แม่
มันต้องมีปฏิหารย์น้องซานี่แห้งบริยากเขาอะ
แฮงบ่ได้
ไอใส่บาทเดียวอันนี้หมอไทยเพิ่นไอใส่บาทเดียว
น้องมะนาว น้องมะนาว
น้องมะนาวน้องมะนาวน้องมะนาว
เออน้องมะนาวนะ
<laughs>
น้องมะนาวนี่หมอไทยเพิ่นไอ <coughs> บาทเดียวนี่เรียบร้อย
เออ
แม่นพอน้องเพิ่นบ่ได้เป็นมากสำนั้นเนาะอืม
เออ โอ้ย แบบนี้น้องสาวขอโทษเนาะคือเจ้าเห็นนะแล้ว
คือซอมบี้นี่เนาะ
บ่เห็นจังว่าเพิ่นบอก
อ่า
เอ้าอืมนี่
ไปเบิ่งนี่วานไปแม่ไปเบิ่งช้าเหมือนน่ะ
มือ
เออ
แม่ก็บ่ได้ไปเลย
ชันมือจองอยู่มาพอไปเศร้านี่ย่างหูทั่วเฮือนย่างหวนอยู่
กินข้าวกินน้ำดิ
ย่างออกกำลังกายกินข้าวเองอีก
อืม นั่นแหละ
บอกให้นั่งก็นั่งแม่บอกให้เอาเสื้อขึ้นแน่ลูกเอ้ยก็
ปิดตู้ เอาขึ้น
ซิกขึ้นเองอีกว่าเข้าใจเบิด
อืม แล้วก็ดีใจเนาะแม่กันเนาะ
แล้วก็ดีใจแม่
แม่นพอตอนอยู่นาบอกบ่รู้เรื่องเลย บอกกันอยู่ซื่อๆเราว่าเออ
ซ้ำมันนำซ้ำตัวเองอีกบ่ลูก
แม่น
อืม
ทำลายตัวเองอีกแล้วอ่ะ
น้ำลายตัวเอง
แต่ว่า
บานี่บ่บานี่
บัดนี้เสื้อก็จากนุ่งเสื้อเสื้องามอยากได้กระโปรงว่านะ
แม่น <laughs>
พอพาไปห้องหมอเห็นกระโปรงรถ
อยากได้เสืองาม
อยากได้กระโปรงคนว่า
อืม
อยากได้กระโปรงเลยค่อยเอาไปเข้าไปแทกของส้มเข้าไปซักยาแล่น แล่นออกมา <laughs> แล่นออกมาหลุดว่าวคนตกใจเนาะเอ้าว่าวได้ต้นนี่ว่ะ
เอออ
เออ
เพิ่นว่า
ืม
เฮาย่านเพิ่นว่า
<laughs>
เออไอ้หมออยู่ไทยแล้วประตูใหญ่รถจับเพิ่นไว้บาดนี้
เออ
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 จับรถเพิ่นกล้าเอาบ่แพ้รถเพิ่นก็บ่แล่นได้
นิ่งบาดนี่
ข้านขึ้นเตียงเองบาดนี้ปิ้นก้นให้ซักก้นบาดนี้
อืม อืม
อืม
มาเฮือนกินยามันยังรถปกติบาดนี้นะ
เช้าเชย
อืม
เดี๋ยวข่อยสิเมื่อข่อยสิจอบเบิ่งอีกจะน้อยหรือว่ามันเทื่อกับมื้ออื่น
เนาะ แม่นมัน
มันต้องมีปฏิหารย์แม่ต้องต้องอ่าให้โอกาสน้องเพิ่นเด้อ คันว่า คันว่าเฮาไปไทยแหละ คันว่าเฮาไปไทยแหละอาการน้องเพิ่นดีขึ้น ไผชื่อว่าคิดฮอดไผชื่อว่าแล้วก็ยาแม่ต้องตอบว่าคิดฮอด
โทรเอา คิดฮอด
ให้ไปหาอยู่พุทธ
อืม
มาแบบนี้ อ่า เนาะ
ไปบ่ได้ก็วิดีโอคอลโลด
หรือว่าแม่คิดฮอดกันโทรวิดีโอคอลหรือว่าโอ้อยากไปเด้
โทรเอาอ่า สิมาเยี่ยมดอกเนาะ
ใจขาดได้นี่เนาะครับอยากไปเยี่ยมตุกคำให้ตุกคำพาไป
อืม ไปเยี่ยม อืม
อ่าให้ตุเด่นพาไปเนาะเห็นบัตร
แม่น
ด้วย
ข่าวเออตุกคำกันมาไทยแม่ของเต้า แม่นี่คิดฮอดแล้วลูกมึงเทื่อมีผู้ใหญ่มันซอย
เบิ่งเนาะอ่าสื่อสารก็ได้
อ่าเบิ่งเอา
เลย
ส่งทุนมาให้พาแม่ไปเยี่ยมแน่
แม่น
เฮาสิเอาเด็ดขาดโลดคำว่าดูพุ่นคันอาการเพิ่นดีขึ้นแน่ เฮาบ่อยากพึ่งให้เอามา
แม่นแม่น
แม่ว่าได้ไหน
เด้
คือกันเนาะ
เห็นดีนะบ่
เห็นดีนะบ่
อืมเห็นนี้
ฮะ
มาพี่ไปผูกโชว์
เห็นแล้วมาแล้วก็แล่นบึ้นๆคนไล่เอา
อ่า <laughs>
ได้นะ
แม่สิไปเวียกไปงานทางใดก็
ตื่นมาแบบ
อ่า
ยากเนาะ
หนาบ่ช่วยไปโลด
อ่า
อืม
เออโดย หนึ่งนี่อายคนว่าตรงๆเด้
อายนำมือเวน
หนึ่งอายคนสอง
อืม
น้องเพิ่นให้สินักขึ้นไปน้ำมือบุดผูกบุดแก่อยู่
แม่น
บัดไปอยู่ไทยบ่คนละคนพอว่ะ
อืม
อืมเปลี่ยนเนาะ
อยู่แม่จีน่าบัด
อืม
ล้างถ้วยล้างบวงตื่นนอนมานอนคำมานอน
เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเป็นเบิดเนาะ
ถูถูว่าน
อ่า
อืม
ถูว่านถูเรือนเนาะอยู่พุ่น
แม่น
เอาอ่าแม่กับแม่กับบ่ได้ว่าแม่เห็นกับตาเองอย่างนี้เนาะ
เออเปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนอะไร เฮ็ดอะไรซะเฮาก็ห่วยลูกเฮาอยู่บ่อนใดลูกเฮาเป็นคนดี
อยู่แล้ว
ห่างไกลกันก็จำเป็นต้องให้อยู่
แม่น
เนาะเพื่ออนาคตทั้งอนาคตแม่ทั้งบ่ต้องย่านว่าบ่ได้คือว่าของน้องนำคำว่าน้องมะนาวอยู่พุ่นก็เฮ็ดให้คือเก่า
แม่นความ แม่นแม่นแม่น
เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ใหม่พร้อมเนาะ
แม่น คำว่ามีผู้ใหญ่ซอยมากก็คือเก่า
มามันก็เปลี่ยนแปลงเด้อ่าการเปลี่ยนแปลง
อ่า
แม่ก็สิได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นอีกต่างหากเนาะ
อ่า
อ่า
ประมาณนั้น
ต้องห่วง
เขาต้องให้โอกาสถ้าแม่บ่ให้โอกาสเด้อสิอ่าให้เพิ่นอยู่แต่บ้านนี่เดี๋ยวคนอื่นสิคิดว่า เฮานี่เป็นคนที่ว่ากักขังลูกเฮาเองความคิดของคนอื่นแต่ว่าแม่บ่ได้คิดแบบนั้นคิดเป็นห่วง
แต่คนอื่นผมพูดนำเฮาเนาะ
แม่คนอื่นสิคิดว่าแม่นี่อยากให้น้องเพิ่นถือโซ่และเพื่ออ่าอยากให้หลายๆคนมาเยี่ยมอยากให้ได้นั่นได้นี่ที่จริงว่าบ่แม่นข่อยก็ว่าบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นมันบ่แม่น
อ่า เฮาต้องเฮ็ดให้เห็นเนาะคิดฮอดก็อดเอาเนาะ
แม่น
น่ะ
มื้ออื่นเดินทางเลยได้
มื้ออื่นเดินทาง
เออมื้ออื่นเดินทางคิดฮอดก็สิโทรหาดอก
แม่น
เนาะ
อืม
คำว่าหมอเพิ่นให้นอนก็นอนเนาะคือเก่าเนาะ
แม่นนอน
อ่า
แต่แม่เพิ่นอยู่เป็นเดือนเพิ่นสิอยู่เพิ่นว่านะ
อืมอืม
อ่าเพิ่นก็เว้าเองบ่
เอาเองอยู่
นางเอกเพิ่นได้
นางเอก
อืม
ไป
บ่
ไป
ไปไปไปหานางเอกก่อนซะ
ไปไปไปหาเพิ่นก่อนเลยเด้อ
ไปหานางเอกสบายดีเนาะ
ไปไปไป
อ่าสบายดีนะแม่เด้ออ่า
อ้าวไปถามมันก่อน
อ่าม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 า
สบายดี เลยเนาะ
โอ้ยไปหานางเอกก่อน
ไป <laughs> นางเอกของช่องแล้วนี่เนาะ
แม่น
หนึ่งโมงตีสอง
อ๋อที่หนึ่งก็ตีสอง
ว้าโธ่
<laughs> อ๋อไม่ยังอันนี้
ไปแผ่วแขนไม่เจ้าผูแห่ง
อ๋อ ตู้ไผ่โบเคน <laughs> อ
ให้ผู้เขียนบ่นี่น่ะ
แขนื
ม
อ่า
ไปมื้ออื่นอยู่เนาะ
อืม
ไปมื้ออื่นบ่
ไปมื้ออื่น
อ่า
ไต่มืออื่น
หลายคนบ่มาหามื้อนี้
ได้อยู่แต่ถ้าได้แผ่แขนจกออกมาใหม่
อืม
ผูเห็นไหม
อืม
ผูกกระจังผูกร่มกันก่อนกูอันนี้เนาะหากมาไม่เมื่อยนี่กระเพาะขึ้นยังไม่ได้กินฮอดยาผ้าเอาเล่นมาหาเจ้านี่ก็ได้อย่ามันคำ
ร่วมกันก่อน <laughs> แมน
อย่ามันมืดยันท้ายบ่เห็นเจ้าพร้อมบ่มื้ออื่นน่ะ
พร้อม
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา
ฮู้จักบ่คำว่าร้อยคำว่าเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าหยัง
เอาเจ้าก็อ่านมันก็นี่ เอาเป็นผู้สอนเนาะ
<laughs> มันหมายความว่าความพร้อมของเฮาแหละเนาะ
เออ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เลย
เครื่องคองเครื่องคองนะบอกให้แม่เตรียมให้เด้อเตรียมหรือว่าเจ้าเตรียมเองเจ้าอยากได้ตัวใดที่ว่าแม่จิน
เอาไปบวชเอาไปเลยเนาะ
แม่น
อ่า
แม่จีน่ากับอันแม่
เดี๋ยวกึม
ที่กับอันสาวกึมเจ้าซื้อให้ตอนไปตอนนั้นน่ะ
อืม
ที่ว่าเป็นส่งน่ะ ถือเอาถือเอา
อืม
ไปชื่อไอ้เพื่อนไปยังบ่
ส่งสิ้น ซื้อกันไปแล้วก็จังซื้อตัวที่ว่าเฮามีอยู่เฮาก็ถือไปก่อน
มันมีแล้วก็เอาไปน้ำเนาะ เออ
อ่าถ้าว่าเฮาอยากได้เฮาก็ทำงานเอาแล้ววันละร้อยเนาะ วันละร้อยได้เงินมันก็ซื้อเอาเลยเครื่องกะ
<laughs> เออ หามือ
เออ
ไม่ไม่ร้อย
ก็หาร้อยเลยเนาะ
อ่า
มือไปใช้อยู่มือหาร้อยวันนี้นะ
มือหาร้อย
โอ้
ห้าร้อยได้บัดนี้
มือหาร้อย
ว่ากับเพิ่นเลย
ว่าเดี๋ยว
โอ้โธ่
แล้วตัว
สิบ่ได้เฮือนเวลาหรอกใหญ่เพิ่นบ่บาดนี้
<laughs> สองมือกับพันเลยเนาะ
มือละห้าร้อย มือเท่าไรค่อยก็ดีใจน้ำดอกอ่า
แมนแมนแมนดีใจนำ
หาแนมว่า
ตั้งใจเนาะ
ไม่ว่าว่าหน่อไม้นะผมมีบ่
ไผสิทันได้ไปหาหน่อไม้เนาะไปเวียกเบิดมื้อหากะมานี่ข่อยกะ
<laughs>
ไผไอเด่นเจ้าว่าสิเอาหน่อไม้มาให้
แม่นมันมีหยัง
สิไป
อืม
ไม่กับเขาบ่
ยัง ยังบ่ทันได้ออกไปนะ
อ่าสิไปไทยเดี๋ยวได้มืออื่นจ้ะมาบัดหน้าพุ่นได้เนาะ
อืม
แม่น
มาบัดหน้าซะ
หรือว่าบัดแล้วให้
เจ้าก็สิไปบ่
แมนไปบัดบัดอ้ายไปบัดเฮาไปมืออื่นแหละจังให้ตุคำกับอ่าไอตุเด่นไอตุคำเจ้า เอาเก็บไว้ให้ผักไปให้ก็ได้เนาะอยู่มุกเนาะ
ได้แม่น
ได้คือกัน
ผักให้ให้ก็ได้ผักเอา
อืม
ผักเอาผักเอาเดี๋ยวเฮาก็ไปแกงอยู่พุ่นก็ได้
แซ่บเนาะ
ให้แซ่บแกงให้แม่จีน่ากินพ่อ
เออนั่นแหละ
อืม
อืมเอาบ่ต้องคิดเรื่องนั้นนะสบายสบายได้กินอยู่มุกแห้งมืดเนาะตุ
อืม แม่น โดย
อ่า
เห็นแล้วว่าพาไปเลาะตลาดน่ะ
อืม
โอ้ย
เพิ่นเปิดปืนให้ไงเนาะ
<laughs>
เราเราเรา
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าห้องนี้ไอ้ขอไป
อืม
ให้ไอ้ตุคำเจ้าเบิ่งงานทั้งพี่บัดนี้
แม่น คอยสิอยู่บ้านบัดนี้
อืม
อ่าเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันให้ตู้ชิด
เจอกัน
เปลี่ยนกัน
ไปบัดนี้
กับผู้นี้บ่
เปลี่ยนกัน ไอ้ตุคำเจ้านอนใช้ตอนอยู่เพื่อนเมื่อกี้นะนอนตารางบ่
มันจะ
แม่นบ่ตุ
<laughs> โดย
พี่ดอกเนาะพี่ดอกพี่ดอกเนาะ
บ่ได้อะนะบ่ทางย่างนะ
ทางยาง
พี่ดอกเนาะ
ว่าดอกอะนะ
อ่าทางมันก็เป็นเสื้ออยู่แต่ก็นอนเทิงก็ได้
เอ่อมุ่งมุ่งนี่อยู่บ่
บ่
ข่อยข่อยเป็นคนบ่ลึกบ่นอนซับ
<laughs> คอยนอนแบบ
อะไรได้ข่อยเนาะ
เนาะ
บ่คันมีมุ้งกวกมุ้งหยังคืออะไร
สิ บ่มุงกวบ่มี
มุ้งกวกแบบข่อยสิเอาผ้าห่มมาปกไว้บ่แล้วข่อย
ไม่มืดบ่แต่ถ้าเฮาไปดนก็เอามุงกบก็ได้ แต่ตอนแรกคิดว่าเฮาบ่ได้อยู่ดนเนาะ
เออ เอ่อบ่เจ้าเจ้าเห็นบ่บ่นอนไอ้คำเจ้าเป็นอะไรอะนะ
อ่า
มันนอนพี่ดอกเนาะ
เวลานอนอยู่บนทางเข้าน่ะบ่
เป็นไง อืมมันเป็นแบนเป็นกระจกเดี๋ยวค่อยหน้านอกเห็นเนาะ
จักเห็นมุมใดมุมยามันติ
โดย
อืมหนูก็ไล่หนูก็
แม่จีน่าจะได้ยินไหมเนี่ย
หนูก็ไล่
ดูลาย
บ่โนแม่นอยู่ไทย น้อมหับเลยว่าหนูลายเพราะ
แม่นหนูหลาย
หนูไล่เครื่องสำอางก็ทุก
ว่า โมเมน เพราะว่าใต้อันพื้นดินน่ะมันมีท่อมีหยังบ้านเพิ่นน่ะ
ท่อท่อ
อืม
แม่น
มันมีหม่อง
มันจะเป็นบ่อนระบายน้ำลาย
โดยแม่น
อืม
และหนูมันสิอยู่หั่น
แม่น
ต่างประเทศแห่งหลาย
ลายหนู
แม่น
แม่นบ่คือบ้านเฮาได้บ้านเฮานี่บ่มีอุโมงค์อุโมงค์บ่หลาย
แม่น
ลายนี่ไงมันในเหี่ยวหนูแน่น่ะ
หลาย
<laughs> หนูขนวนหนูน้อยๆเนาะ
<laughs> เออหนูน้อยหนูซิ่ง
มันบ่ใหญ่
หนูไทยโตคาไปเลย
มันใหญ่ได้อพี่ เห็นว่าเขานั่งอยู่กินข้าวหน้าบ้านเพิ่นเออจีน่ายังแล่น
บ่
เล่น
อ่าโอ้เออเว้าเรื่องหนูตอนข่อยเฮียนอยู่เวียดอ๋อตัวสำคาข่อยตกใจ
เออแล่นออกมาใหญ่ โอ้
ข่อยไปกินข้าว
<laughs> หนูฟกด้วยน่ะ
หนูจักอยู่นะมันอยู่ใน
หนูใหญ่
อืม
ท่อหักเปื้อนเขาว่า
หนูใหญ่
เปื้อนเปื้อนหนูหนูอยู่
นะกินบ่ได้ได้มันเปื้อน
แม่นแม่น
หั่นเปื้อนแม่นแม่น
มัน
มันมัน
ไขมันหลาย
เปื่อนเขาก็เอาออกเบิด
อ่า
ใส่เอาเบิดฮะ
มืออื่นมืออื่นสอบกึมสิมาฮับ ถอดโซ่ อาบน้ำแต่งโต
แต่งโตว
เนาะเครื่องไม้เพิ่นมีอยู่บ่แม่เครื่องที่ซักไว้มีอยู่บ่ อ่าให้เพิ่นนุ่ง
มีมี
อ่า
อืม
เป็นสาวเป็นแซ่เฮาบ่เฮ็ดให้กระโตเหม็นข้าวเด้ บ่เฮ็ดให้เปื้อนเด้ ประยุนแม่จีน่าและแห้งสะอาดเนาะ
แม่น
อ่าแต่มักบ่สมมุติกระโตข่อยเหม็นเหม็นนั่งใกล้เจ้านี่
บ่
อ่าอ่าขึ้นเอาแล้วไปนั่นได้เนาะ
ฮะ อืม
อ่า
มาเจ้าคือว่าลูกเจ้าน่ะ
เอาแพงได้ซะ
<laughs>
แพง
อืม
แพงมาเนาะ
อ่า
เจ้าเพลงให้ว่าจ้ะ
นี่เนาะ
กับแพงอะไรคำบ่แพงสิพาไปปัวเนาะ
แพงหั้นแหล้ว สิมาหาซุมื้อเนาะ
เอ้ย มีเรื่องสิมาบอกน้องสานะเพิ่นดีขึ้นได้ได
ยังน่ะ เป็นดีได ดีเลย
โอ้
อืม
จากที่บ่บ่ได้ดีใจนำบ่
ดีใจน้ำเด้อ ดีใจน้ำ
อ่าเจ้า
ได้ได้ดองได้ฮะ
ไล่ต่อไปแล้วแม่นเจ้าบัดนี้
ได้ดองกันน่ะนะ
เอาในดอกจะบอกเขาได้วานนี่
อืม
เจ้าก็ถามค่อยเลยเราดีขึ้นได้เจ้าก็ถามเนี่ย
ดีขึ้นแบบไร
เออ
เออเขาสิ
เออ
เออ
อธิบายให้ฟังบาดนี้
อธิบายมานี่
อ่า
แต่กี้น่ะเราบ่ได้ปากบ่ได้เว้า
บ่ยิ้มบ่หัว
บ่ยิ้มบ่หัว
เออ
แข็งเลยแบบนี้
โยงชี้มือกันโยง
เออ
แบบยืนคันยืนก็ยืนคันนั่งก็นั่ง
ชี้มือน่ะ โอเค
พ่อตีรายได้เป็น
อื
เส้นเลือดแตก
ม
อืม
แล้วบัดนี้เราค่อยพาเราไปซักยา
กินน้ำมันกินได้อะไรนะ
ฮะ
น้ำมันกาแฟกาแฟ
จะพึ่งปากพังก่อนสิว่าจะพังเนี่ย
เออฟังก่อนเออ
อ่าพังก่อน
มันเป็นเอาท่าแล้วหลานเอาท่าว่าเอาท่าคุยชกกันหมด
อืม
จะปากสิว่าจะพัง หลังจากเราไปซักยามากินยาเมื่อเช้านี้ค่อยไปลุกมาแต่งหน้า
ต้องแกล้งหนูเนาะ
นะ
ลุกมาทาหน้าคือเจ้านี่
อืม
ทาหน้า
เขาก็ไม่ได้เห็นเดิม
ทาซบอะไรกะ อันกินข้าวเอง
แม่น
จะเข้าห้องน้ำก็บอกแม่บาดนี้
อืม
แต่เก่าอยากเข้าบริสุทธิ์ใส่อยู่บนนอนเลย
อ่าฮะ
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่นก็คือกันเลยตะกี้กะ
เออ เออ
เออเนี่ยไป
บ่คือดอกจักกันนี่บ่คือดอกเนาะ
บ่คือว่าบ่ได้เคยเนี่ยใส่บนนอนแห่งดียังวะ
เคยอยู่ผ่านผ่านมาเหี่ยวเหี่ยวอยู่หรอ
เอออันนั้นเคยผัน
เออ อันนั้นเหตุสุดวิสัยอัน
ตะกี้ตะกี้
เอออันนั้นผัน
นั้นน่ะ
อัตราได้อัตราไปตามลูกสาวเหี่ยวแตก
เอออันนั้นนั่นอันนั้นน่ะเขาบ่ได้ตั้งใจกันขึ้นศาลเพิ่นก็อุทธรณ์ให้อะนะเพิ่นยกฟ้องให้เพราะว่า
อ่า แต่แบบนี้ตั้งใจบ่
เพราะว่ามันบ่มีหลักฐานเด้มันเป็นเหตุแบบว่าสุดวิสัยเฮาพันเด้
เออ อืมเขาฝันเนาะ
อ่าอ่าเฮาฝันเฮาฝันบ่เป็นหยังอะนะขึ้นศาลก็เพิ่นก็
อ่า อนุโลมให้
อนุโลมให้เพิ่นยกฟ้องคือว่าเพิ่นบ่เอาโทษเออ
แม่น <laughs>
ก็ตั้งใจบ่ได้เด้ก็ตั้งใจนะปวดออกดีเราบ่ได้อย่างเด้มันจับช่างมาสิเปลี่ยนเรื่องอย่างเด้บาดเนี่ยเอา
เปลี่ยนแล้วมีแนวเปลี่ยนแล้วบัด
เอาปืนผ่ากันพี่นี่
เอาปึ้มพระคัมภีร์ให้เบิ่งเออเอาอ่านอยากอ่านก็อ่านบ่มีไปห้ามอ่านออกได้บ่
อ่า
ทำได้
อ่านได้เบิด
อืม
อืมอ่าถามอีกได้อยู่บ่นี่หรือว่าเมื่อยเด้ถ้า
ถามได้
อ่ากินเจ้ากินข้าวกับยังมื้อนี้ตอนแรกนี่
<laughs>
แรงมาต้มก็เลือดไอ้บางมาให้วะ
เอ
อืม
อแม่นว่าไงโอ
ต้มก้อน้เลือด
แล้วก็กินยาได้เนาะ
ต้มก้อนเลือดนะจ๊ะอันยานี่ยังกินยาโตที่ว่ามาแต่แต่ไทย
อืม
มาจากไทย
บ่
แมน
อืม
บืนก็เดินทางปลอดภัยเด้อบืนเด้อ
อืม
โดย
อืม
ไอ้คำกับไอ้ไอ้ไอ้เด่นมาส่งเนาะ
โดย
อย่าลืมของฝากเด้อบัดมาเด้อแต่ว่า ยามใดก็ได้ดอกเออเจ้าเจ้าสิซื้อหยังมาฝากข่อย
มากินว่ามังงูน มังงูนมังไม่
โอ
อื้ ม
หอยยิ้มได้บ่สิล่ะ
<laughs>
พอยิ้มก็ได้เนาะ
อาจจะหอยยิ้มก็ได้
อ่าพอยิ้มก็ได้
ถามแม่ดูแม่ไปนำบ่หรือว่าจังใด
ไปว่าวืนนะ พักมือก่อน บ่ได้ไปอีน้องเตอ
อ่าแต่ว่าไปกับอ้ายกับไอ้กึม
<laughs> อืม
ไปเนาะ
ไป
บ่ได้ดื้อเนาะอ่านั่งอยู่ในรถฮอดเฮือนแม่จีน่าเฮาก็จังลงแล้วก็ไปกวดดูห้องบนห้องหมอเนาะหาบ่ยากนะอันนี้
อืม แม่น
ย่างไปใส่ก็ไปกับมันน้องสา ไอ้เอาไปนั่นได้ดึงเอาอ่ะนะเราอยากแข่งเล่นกับตัวเรา
อื
เราอยากแบบ
ม
เส้นเอ็นเราอยากจอง
แม่น
โดย
ได้โจมได้ยู่ขึ้นรถกะ
ไปไปพยุงไปเนาะ
อ่า แมนอันนี้ ดิฉันอันนี้สบายฟุตฟิตฟุตฟิตไปรถ
อืม
ก็คือว่านอนก็พอบ่
ไห้
สาร
เฝ้าไปทุกที่
บ่
ได้ยินคนบอกเชียว
อืม
บ่แล้วว่าแต่ที่แสดงบ่แมน
เป็นได้จ้ะ
จัก เอาเรา สมองเฮ้ยสมองเรา
แล้วเออสั้น
ตีตัวเองเนาะ
อ่าเราสั่น
ที่นี่นี่นี่สั้นจังซี่นี่นี่
อืม
สั่น
แล้วก็หัวนี่มุงใส่กกเสานี่
แล้วนอนกับเรานอน
อืม
ลูกกับพ่อนอนกับแม่เนาะอ่า
อืม นอนเบิ่งเรานอนเบิ่งเรายันเราไปคือแล้วคือเจ้านี่แล้ว
นอนเบิ่งเราอืม
คือแม่เจ้านอนเบิ่งพ่อเจ้านี่เออ
นอนหักษาเจ้านี่ เออ เนาะ
นั่นแหละแม่น
แบบนั้นเด้อเข้าใจเด้อ
เข้าใจ
อ่า
อืม
เนาะ เบิ่งคือฉี่เมื่อยมือนี่
อืม
เฮ้อ
บ่ได้เมื่อย
บ่เมื่อย
จะได้เงินถ่ายแก่
อยากได้เงินอีกแล้วค่อยมาอย่างดีบาทนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> ค่อยให้ได้ค่อยนั่นแหละค่อยค่อยบ่ได้ปลูกแต่ว่าค่อยให้ได้ได้
ให้ให้ ให้ก็ผูกอ่ะผูกอัน
เออ
อืม
ค่อยให้ค่อยให้ได้บ่ค่อยบ่พูดค่อยให้ก็ได้บ่ค่อยกะ
ผูกกันนะเอาเผื่อผูกแก
โหหลายเส้นเลยนะในแคนนะนะ
ผูกกันนะผูกแล้วได้สิไง
เส้นแหล่ก็มีนะ
กันนะ เจ้าผูกก็ไปพ่อได้บืน
เอาให้พูกให้บ่
อ๋อเอาผูกกับผูกเอา
อืม
พูกแต่พังความอ้ายเด้อ
เออ
อ่าผูกให้
บ่ใส่เงินได้บ่
บ่ใช้เงินก็ได้
อ่า
เออบ่ใส่เงินก็ได้กินนี่บ่อยากให้ใส่เงิน
<laughs> ไม่ใช่ก็ได้
เจ้ามีเงินนะ
เออโอ
เออ
เออ้เพิ่นฮู้อยู่เนาะ
ยเบิ่ง
มีแต่ผูก
เบิ่งสิพูกให้จ้ะ
ให้อวยพรนะ
มีได้ตะเกียบเห็นเจ้าไพ่เต็มถุงใหญ่ชื่อ
อืม
บ่แม่นบ่
เขาน่ะ แม่น
อืม
โอ้อันนั้นก็เงินไม่แถวซ้อนอันนั้นก็
แม่น
เออ
<laughs> ถือให้
อาจารย์ยังมาพี่บ่
ถือให้แล้ว
เบิ่งเบิ่งสิเข้าไปพูกให้บ่เป็นหยัง
อ่า อ่าไปผูกให้เพิ่นไป
อ่าไปไปเอา
โอ้ย
ให้เดินทางปลอดภัยเนาะ อ่าเป้าหนับจวดจวดโดดอันนี้
โอ้มืดแท้นี่ตุ
จะขยันเลยเหรอ
บ่ค่อยนี่
<laughs>
เอามาเลย
ยัง ข่อยนับซื้อข่อยนับแล้วก็ข่อยย่านเงินข่อยเฮีย
ไม่ยังขึ้นยันไว้คือเก่า
โอ้ย เส้นไหนได้ยาวอ่ะนี่ข่อยนับข่อยย่านเงินข่อยเฮีย
อืม
เงินข่อยมีแปดสิบห้าพัน เบิ่งข่อยนับก่อนห้าสิบ สามพัน
ส่งชาวพัน
สิบพัน แปดสิบห้าครบคือเก่า
<laughs>
<laughs>
ยังคือหยัดไปหู้จักเบิดไอ้แหล่หู้ได้ เท้าบาทนี่เด้อเบิ่งให้จมพลังใช่ก่อนเบิ่งนะจักบาท
อืม
เอาไปใช้ก็ได้เงินเอาไปใช้ก็ได้
พลัง พลังตู้ใช่ให้ อ่าเงินจับเอาเงินนี่จับเอา
อ่า
อ่า
ให้คนนี้ดีกว่าเข้า
คือสั่นแท้พออยู่บ่เออได้อยู่เนาะ
โอ้ยอยู่
เอาให้กวดหนี
อืม
เด้อ
อืม
ดีกวดเข้าเอาให้ขวัญเจ้าอยู่ในกระโตบาทนี่
โอ้ย
เนี่ย
ให้เจ้าเศร้าพังความซุมอ้าย
สาธุ
เออสาธุอ่า
เด้อ อ่าบ่ให้ บ่ให้แล่นบ่ให้หยังให้ปกติเศร้าอยู่เฮือนอยู่หยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินเด้อ
โดย
อ่าสาธุบาทนี้เนาะเศร้าเด้อเอา
อืม
เพียง
<laughs>
เหม็นบ่ปากไอ้
บ่
<laughs>
พ่นยา
โอ๊ยบ่ได้สูบสิว่าเหม็นอะไรไอ้ตะกี้นะไอ้สูบแต่ว่าไอ้เลิกมาได้นี่สองปีแล้วอย่าสูบ
เลิกได้เลย
เลิกแล้ว
จะเอามาให้ก็เอาบ่
บ่บ่บ่เลิกแล้วยังว่าเลิกมันยังสิเอาเอามาให้อยู่ได้นี่
ไม่ใช่สิที่ได้มาให้บัดนี้
บ่บ่บ่
เลิกเบิดเลย
เลิกแล้วเลิกแล้ว
จะทำเคยกินนะ
โอ้ บอกไปอีกได้บัดนี้
เว้าไปเนาะ
ว่าไปทุกที่มันเนี่ย
ถ้าได้กินจับไปซัง ช่วยทีได้ฮะ
<laughs> ตัวไอ้ชื่อ
อ่าตัวไอ้
เว้าตัวนะ
เอาพูด
เอาผูกตัว
ผูกหรือแม่ตัวคำข่อยมันตั้งบ่ได้นี่ข่อยข่อยนั่นไปผูกรอเจ้า
อืม
เนาะพอได้ไอ้ผูกตัวแทนให้แล้วดิ
ไป อ่าผูกผู้เดียวแล้วเออผูก
เออผูกแล้ว
ตัวแทนให้แล้วตัวแทนให้แล้ว
เออ ตัวแทนแล้ว
พูด
ตัวชิดผูกแล้ว
พูดเลย พูดได้ก็ยาก
แมน
อืมตัวแทน
อ่าเงินเห็นไรบาทนี่
จะถมที่เนาะ
<laughs> ใส่ถุงไว้ดิติ
เออ
<laughs>
เงินเห็นไรใส่ถุง
มืดดีๆเหรอ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปรับบ่ได้
ตั้งกับปั๊บแสงขึ้นเลย
มันจะข้ามมืดแล้วเดี๋ยวค่อยก็จะขอตัวจบคลิปบัดนี้
ปรับตั้งเดียว
เออบ่บ่
เนาะ
เออ
บ่แจ้งเนาะ
อ่าหลายนาทีเติมแล้วเอา
บ่แจ้งเนี่ย ยามเมื่อคืนฮะ
สบายดี
สบายดี
นะตู้เนาะ
ไป
อ่
สบายดี
อ่
สบาย
า
า
ดีสบายดี
อ่ามื้ออื่นเดิน
เออ
เออ
ทางปลอดภัยเด้อ
เลย
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยมืดมือหาต้มน้ำอาบน้ำบัดนี้เนาะ
มือเดียวมือเดียว
ไปเถอะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทุกคำคือจะขอตัวจบคลิปเมื่อหาอาบน้ำอาบในไปเบียกมื้อนี้ก็เบิดมือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อหาต้มน้ำต้มในอาบบัดนี้มันก็หนาวต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแล้วก็ปรากฏขามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ
พี่น้อง
ก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเนาะตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง